บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
ยินดีกับพี่น้องเกษตรกรชาวนารอบที่สี่มาแน่จ่ายจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะสำหรับตารางการจ่ายเงินแล้วก็แผนการจ่ายเงินรอบที่สี่ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างหรือว่าอีสานใต้นะคะหรือว่าอีสานตอนล่างเริ่มจ่ายวันที่สิบเก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดในส่วนของการจ่ายเงินในครั้งนี้จะมีจังหวัดชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์ยโสธร ศรีสะเกษสุรินทร์นะคะอำนาจเจริญอุบลราชธานีใครอยู่จังหวัดดังกล่าวร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้นอกจากจะมีแผนตารางการจ่ายเงินในวันนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมยังมีแผนตารางการจ่ายเงินแยกเป็นแต่ละสาขาสำหรับอีสานตอนล่างหรือว่าอีสานใต้มาฝากคุณผู้ชมด้วยนะคะจะมีธกสสาขาอะไรบ้างเดี๋ยวนั้นจะพาคุณผู้ชมไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลยค่ะหากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้นะคะอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่านวันนี้นะคะรอบที่สี่ค่ะมาแน่จ่ายจริงโอนชัวร์จากทางธนาคารธกสหลังเที่ยงคืนของวันที่สิบเก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นต้นไปภาคอีสานตอนล่างหรือว่าอีสานใต้นะคะไม่ว่าจะเป็นชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์ยโสธรศรีสะเกษสุรินทร์อำนาจเจริญแล้วก็อุบลราชธานีมีมาฝากคุณผู้ชมสำหรับตารางแล้วก็แผนการจ่ายเงินเบิกเงินที่หน้าเคาน์เตอร์นะคะคุณผู้ชมส่วนอำเภอไหนที่นานอ่านผิดนะคะนางก็ต้องขออภัยด้วยนะคะคุณผู้ชมว่าก่อนอื่นที่เราจะไปตามเดี๋ยวเรามาติดตามในส่วนของแผนตารางการจ่ายเงินของภาคอีสานตอนล่างกันบ้างค่ะ เริ่มกันที่ธกสสาขาบ้านเข้านะคะคุณผู้ชมที่จังหวัดชัยภูมิค่ะก็จะเริ่มการจ่ายเงินตั้งแต่วันที่สิบเก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะเริ่มการถอนเงินเบิกเงินที่หน้าธกสนะคะสาขาบ้านเข้าเนี่ยตั้งแต่วันที่สิบแปดถึงยี่สิบเจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเลยค่ะใครที่อยู่ในส่วนของสาขาดังกล่าวก็ไปเบิกเงินถอนเงินได้นะคะคุณผู้ชมมาที่ธกสสาขาดอนหวายค่ะสาขาดอนหวายค่ะก็จะมีในส่วนของการเบิกเงินถอนเงินที่หน้าเคาน์เตอร์นะคะอันนี้จะเริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบธันวาคมถึงยี่สิบเจ็ดธันวาคมค่ะในส่วนของธกสสาขาดอนหวายนะคะแต่ว่าการจ่ายเงินเริ่มจ่ายเงินทุกอำเภอนะคะในส่วนของทุกตำบลตั้งแต่วันที่สิบเก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะตามมาที่จังหวัดนครราชสีมานะคะคุณผู้ชมอีกหนึ่งสาขานั่นก็คือธกสสาขาสูงเนินค่ะมีแผนตารางการจ่ายเงินเริ่มตั้งแต่วันที่สิบเก้าถึงยี่สิบสี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเลยและในส่วนของธกสสาขานะคะอันนี้จะเป็นธกสสาขาองแล้วก็สาขาย่อยเทพาลัยนะคะคุณผู้ชมก็จะมีแผนตารางการจ่ายเงินเริ่มตั้งแต่วันที่สิบเก้าธันวาคมแล้วก็แผนการเบิกเงินที่ธกสแต่ละสาขาอันนี้รับอยู่ที่วันละสามร้อยคิวนะคะก็จะมีการระบุเลยค่ะคุณผู้ชมว่าพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้สามารถไปรับเงินแล้วก็จองบัตรคิวที่หน้าที่ธกสสาขาได้เลยค่ะคุณผู้ชมนอกจากนี้นะคะนครราชสีมาสาขาคอนบุรีก็มีการจ่ายเงินเริ่มตั้งแต่วันที่สิบเก้าธันวาคมสองพั ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยเช่นกัน เริ่มกันที่นะคะวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า ธันวาคมสำหรับสาขาคอนบุรีสามารถเบิกเงินถอนเงินที่หน้าเคาน์เตอร์ได้ใครมี เอ ที เอ็ม กดเงินก่อนได้เลยนะคะตามมาที่สาขาห้วยแถลงค่ะคุณผู้ชมสาขาห้วยแถลงนะคะที่จังหวัดนครราชสีมาก็จะมีการจ่ายเงินในวันที่ สิบเก้า ธันวาคมนี้ด้วยเช่นกันแล้วก็มีแผนตารางการเบิกเงินที่หน้าเคาน์เตอร์นะคะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใครมี เอ ที เอ็ม ไปกดเงินก่อนได้เลยค่ะคุณผู้ชมตามมาด้วยธกสสาขาพิมายค่ะธกสสาขาพิมายนะคะเริ่มจ่ายเงินตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ธันวาคมแล้วก็มีการเบิกเงินถอนเงินที่หน้าเคาน์เตอร์ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ธันวาคมถึง สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะและในส่วนของธกส สาขาเทพารักษ์นะคะที่จังหวัดนครราชสีมาด้วยเช่นกันมีการจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาแบบอัตโนมัตินะคะในวันที่ สิบเก้า ธันวาคมนี้แล้วก็จะมีแผนตารางการจ่ายเงินเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสี่ ธันวาคมสำหรับใครที่มีความประสงค์จะไปถอนเงินหน้าเคาน์เตอร์หรือว่าใช้บริการถอนเงินที่หน้าเคาน์เตอร์นครราชสีมาอีกหนึ่งอำเภอค่ะคุณผู้ชมก็คืออำเภอชุมพวงอำเภอชุมพวงเนี่ยจะเริ่มจ่ายเงินตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ธันวาคมและมีแผนตารางการถอนเงินที่หน้าเคาน์เตอร์นะคะตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลยค่ะส่วนจังหวัดนครราชสีมาธกสสาขาปักธงชัยค่ะคุณผู้ชมก็มีการจ่ายเงินในวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ด้วยเช่นกันนะคะและในส่วนของการจ่ายเงินเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนี้เบิกเงินถอนเงินที่หน้าเคาน์เตอร์ได้ค่ะคุณผู้ชมในส่วนของธกสสาขาปักธงชัยค่ะมาตามที่ในส่วนของธกสที่จังหวัดชัยภูมิอีกครั้งหนึ่งนะคะก็จะมีธกสสาขาหนองสังจะเป็นโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวค่ะซึ่งจะเริ่มจ่ายในวันที่ สิบเก้า ธันวาคมนี้นะคะและในส่วนของการเบิกเงินถอนเงินที่หน้าเคาน์เตอร์เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ถึง สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะส่วนจังหวัดสุรินทร์ก็มีแผนตารางการจ่ายออกมาที่สาขาศรีนรงค์นะคะเริ่มจ่ายเงินตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ธันวาคมค่ะในส่วนของพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่จังหวัดสุรินทร์นะคะอีสานใต้ทุกคนทุกตำบลทุกอำเภอจะเริ่มจ่ายเงินในวันที่ สิบเก้า ธันวาคมแต่ว่าแผนการจ่ายเงินในส่วนของการเบิกเงินถอนเงินที่หน้าเคาน์เตอร์อยู่ที่แต่ละสาขาว่าเขาจะนัดวันจ่ายแต่ละตำบลอย่างไรแต่ธกสสาขาศรีนรงค์เริ่มวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบห้า ธันวาคมค่ะ มาดูที่จังหวัดอุบลราชธานีกันบ้างนะคะธกสสาขาศรีเมืองใหม่ค่ะคุณผู้ชมธกสสาขาศรีเมืองใหม่นัดจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่จังหวัดอุบลราชธานีเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ธันวาคมใครมี เอ ที เอ็ม หลังเที่ยงคืนของวันที่ สิบเก้า ธันวาคมไปกดเงินเช็คเงินได้นะคะแล้วก็ถอนเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม ได้ส่วนใครที่มีความประสงค์จะเบิกเงินถอนเงินที่หน้าเคาน์เตอร์ให้ไปตามวันเวลาดังกล่าวที่ธกสสาขาศรีเมืองใหม่นะคะก็จะเริ่มจ่ายเงินที่หน้าเคาน์เตอร์ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบหก ธันวาคมใครมี เอ ที เอ็ม กดเงินได้ก่อนเลยค่ะส่วนธกสสาขาวารินชำราบอันนี้เกษตรกรชาวนาเยอะหน่อยนะคะก็จะมีการแยกการจ่ายเงินเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเก้า โอนให้กับทุกตำบลเลยในส่วนของการจ่ายเงินเบิกเงินถอนเงินที่หน้าเคาน์เตอร์ก็จะเริ่มในส่วนของการถอนเงินเบิกเงินตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ สิบห้า มกราคม สองพั ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ตามมาด้วยธกสน้ำยืนนะคะธกสน้ำยืนเนี่ยก็มีแผนตารางการจ่ายเงินเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ธันวาคมนี้ด้วยเช่นกัน แล้วก็มีแผนตารางในส่วนของการเบิกเงินถอนเงินที่หน้าเคาน์เตอร์ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนื่องจากว่าแต่ละอำเภอค่ะคุณผู้ชมเยอะมากๆเลย เพราะว่ามีแผนตารางการจ่ายมาฝากคุณผู้ชม นั่นขอแยกย่อยเป็นรายสาขาให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบแล้วกันนะคะว่าในส่วนของการจ่ายเงินจะออกมาในรูปแบบของการจ่ายเงินทุกคนพร้อมกันเลยสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรสถานะขึ้นว่าสำเร็จประชาคมติดประกาศแล้ว แล้วก็ส่งข้อมูลให้กับทางธนาคารธกสกลุ่มนี้จะได้รับเงินก่อนนะคะ ส่วนใครที่อยู่ในสถานะรอดำเนินการนะคะ ติดต่อธกสติดต่อที่เกษตรอำเภออาจจะมีปัญหาในเรื่องของทะเบียนเกษตรกร หรือว่าบัญชีเงินฝากก็ได้ นี่แหละค่ะคือแผนตารางการจ่ายเงินที่นำมาฝากพี่น้องเกษตรกรชาวนาสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาทางภาคอีสานตอนล่างหรือว่าภาคอีสานใต้นะคะ ก็จะได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพี่น้องเกษตรกรชาวนานะคะ ที่จังหวัดชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ ยโสธร ศรีสะเกษ สุรินทร์ อำนาจเจริญ อุบลราชธานี นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝาก คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ